สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมออกเวลาตี 3วันที่ 1 เดือน 10 ปี 67 นะครับผม งวดที่แล้วครับผม 30089 นะ 30089 นะครับผมไม่มานะครับผมหลุดนะ ยากจริงๆเนาะ11 แล้วก็ 00 ออกแต่เลขเบิ้ล งวดที่แล้วใน 5 กับ 6 นะครับไม่มาเลยฟัน 5 ไม่มาเลย ขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะนี่คืออีกออกแต่เลขเบิ้ล 2255 ดาวโจนส์ก็ 0011 ยากจริงๆ ขนาด ไม่ออกเลขเบิ้ลนะ ก็ยากอยู่แล้ว ก็ยังไม่ค่อยจะเข้าแล้ว มาดูของวันนี้ครับผม ของวันนี้ ดาวโจนส์วันนี้ครับผม ให้ 7 นะ 7 กับ 6 7 กับ 6 นะครับมี 71 72 73 61 62 63 ตัวกันนะครับผม 74 64 79 ครับผมแล้วก็ 68 งวดนี้ครับผมงวดนี้ก็ให้ 7 นะครับผมฟัน 7 นะ ตัวเน้นก็จะมี 71 72 73 แล้วก็ 62 71 72 73 62 นะครับผม ก็ได้เท่านี้ครับผมสำหรับดาวโจนส์ ของวันที่ 1 นะ ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นเลข 3 ตัว วันนี้เข้า 3 ตัวหุ้นอะไร หุ้นอะไรนะ <coughs> หุ้นห้างเสงไหมห้างเสงภาคบ่ายนะเข้า 3 ตัวนะ วันนี้เข้าแค่หุ้นภาคบ่ายคือหุ้นห้างเสงนะแค่หุ้นเดียวนะครับผม หุ้นนี้ขี้เอซาวก็ออกเลขเบิ้ลนะให้ 5 ก็มา 55 ออกเลขเบิ้ล 55 ฮานอยก็สลบ ฮานอยเหมือนจะมาแค่ตัวเด่นนะตัวเจาะไม่มา วันนี้ไม่ค่อยจะเข้าเลยครับผม <coughs> วันนี้ไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับผม ยังเหลือแต่หวยลาวนี่หวยลาวพัฒนานะ มาลุ้นหวยลาวว่าจะมาไหม1 กับ 0เนี่ย วันไหนที่หลุดนะก็แบบนี้แหละหลุด ยาวเลย แต่ตัวเด่นนี่ก็ยังมาอยู่นะครับผม ตัวเจาะ ก็เจาะไม่เข้านะก็ออกเลขเบิ้ล ไม่ค่อยได้จับเลขเบิ้ลนะครับผม ฮานอยก็ออกเลขเบิ้ล หุ้นก็ออกแต่เลขเบิ้ลนะก็ได้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ